ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้สนใจ นะครับ ที่เราจะมาร่วมกันฟังในเรื่องของ วินัยกับล้มละลายนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้วที่วินัยพบพบเปลี่ยนว่าพบเจอพวกท่านนะครับ ถามว่าเรื่องล้มละลายกับวินัยมีความเกี่ยวพันกันไหม อืม มันก็มีส่วนหนึ่งที่เข้ามาเกี่ยว นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของ เอ่อการล้มละลายกับคุณสมบัติของข้าราชการ นะครับ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของเนื้อหานะครับ ว่าล้มละลายคืออะไรก่อนนะครับเห็นครับ ล้มละลายคืออะไร ล้มละลายคือการที่บุคคลนะครับ ไม่ว่าเป็น บุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลนะครับ มีหนี้ล้นพ้นตัว นะครับ ไม่สามารถชำระหนี้ได้ นะครับ ก็เลยจะต้องมีการล้มละลาย นะครับ คำว่าหนี้สินล้นพ้นตัวสถานการณ์ หนี้สินล้นพ้นตัวเนี่ยเรามาดูกันว่าหนี้สินล้นพ้นตัวคืออะไรนะครับ อันที่สอง ก็คือกรณีบุคคลทั่วไปต้องมีหนี้สินมากกว่าหนึ่งล้านบาทขึ้นไป นะครับสำหรับบุคคลนิติบุคคลก็สองล้านบาทขึ้นไป นะครับ คำว่ามีหนี้สินสำหรับบุคคลธรรมดาหนี้สินห้าล้านบาทขึ้นไปเนี่ยก็ต้องเรียนกันตรงๆว่า ไม่จำเป็นต้องมีเจ้าหนี้รายเดียว นะครับ ท่านไป ไปหนี้สหกรณ์อยู่สามแสน นะครับหนี้ออมสินสี่แสน หนี้ธนวัฒน์เจ็ดหมื่น นะครับหนี้ผ่อนบ้าน นะครับล้านกว่าบาทนะครับ หรือมีหนี้ในการผ่อนรถยนต์ล้านกว่าบาทนะครับ เมื่อ ถึงเวลาจริง ท่านมีเหตุผลคนใดก็ไม่แล้วแต่แหละที่จะเกิดขึ้น แล้วท่านไม่สามารถชำระหนี้นั้นได้ นะครับ หรือกรณีที่บางคนเป็นผู้ค้ำประกัน นะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยเวลาการทำการกู้เงินหรือการทำสัญญงสัญญาอะไรต่างๆนะครับ ผ่อน สินค้าหรืออสังหาริมทรัพย์ที่มีจำนวนเงินสูง นะครับ อย่างเช่นรถยนต์หรือบ้านอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เขาก็ทางบริษัทบางแห่งก็จะมีให้มีผู้ค้ำ นะครับ ธนาคารก็จะมีผู้ค้ำประกัน ผู้ค้ำประกันเองก็มีความเสี่ยง ที่จะเป็นบุคคลล้มละลายได้นะครับ เพราะว่า ถ้าท่านเซ็นนะครับ เป็นผู้ค้ำประกันในวงเงินเกินกว่าหนึ่งล้านบาทขึ้นไปนะครับ มันก็จะเกิดขึ้น บางครั้งตอนท่านค้ำนะครับ ประมาณ ห้าแสน หกแสน บาท ค้ำประกันเงินกู้สหกรณ์ ห้าแสน ไปค้ำประกันเพื่อน ที่อยู่ธนวัฒน์นะครับ ค้ำประกันเรื่องของออมสิน นะครับ สุดแล้วยอดมันรวมเกินล้าน แล้วลูกหนี้ไม่สามารถชำระหนี้ได้ ผู้ค้ำเองก็มีความเสี่ยงที่จะล้ม นะครับ อ่ะ ต่อไปครับ เมื่อล้มละลายแล้วต้องทำอย่างไร นะครับ แน่นอนครับล้มละลายแล้วจริงสถานภาพการชีวิตเนี่ยมัน มันไม่ได้เปลี่ยนไปมากหรอกครับแต่มันจะมีปัญหาในเรื่องของการทำธุรกรรมซะมากกว่า นะครับเพราะว่าสุดท้ายท่านไม่สามารถใช้เงินได้นะครับต่อให้ท่านมีเงินเดือน หรือเงินค่าจ้างหรือเงินอื่นใดเพราะเจ้าพนักงาน บังคับคดี นะครับก็จะมาดูแลเงินทั้งหมดให้ท่าน นะครับท่านไม่สามารถจิบจ่ายใช้สอยได้ท่านมีบัญชีมีบัตรเครดิตต่างๆเนี่ย พวกนี้ก็ยังไม่สามารถใช้ได้นะครับ เจ้าที่บังคับคดีก็จะมา ยึดทั้งหมด นะครับเงินในบัญชีของท่านทั้งหมดต้องถูกอายัดไว้ทั้งหมดเสร็จแล้ว นะครับเขาก็จะแบ่งเงินส่วนหนึ่งให้เขาเรียกเงินดำรงชีพ นะครับซึ่งก็แล้วแต่ที่เจ้าพนักงานคดีจะพิจารณาว่าท่านมี เหตุที่ต้องใช้เงินเนี่ยหรือเงินรายเดือนที่ท่านได้รับเนี่ย ในการเพื่ออยู่ดำรงชีวิตเนี่ยเท่าจำนวนเท่าใด นะครับ ตอนนี้ถ้ามีระหว่างนั้นเกิดมีทรัพย์สินใดๆเข้ามานะครับที่เกิดจากระหว่างอยู่ระหว่างการล้มละลาย นะครับทรัพย์สินส่วนนั้นก็จะถูกบริหารโดยเจ้าพนักงานคดีท่านไม่มีสิทธิ์ใช้นะครับท่านต้องนำส่งคืนนะครับไม่งั้นท่านอาจมีความผิดได้ นะครับการจัดการทรัพย์สินต่างๆจะโยกย้ายจะทำมรดกมรดกต่างๆ ต้องขออนุญาตเจ้าพนักงานมีทรัพย์ทั้งหมด หรือกรณีท่านจะเดินทางไปต่างประเทศก็เช่นเดียวกันก็ต้องขออนุญาตนะครับ เว้นแต่การเดินทางในประเทศเท่านั้น เราจะหลุดจากสภาวะล้มละลายได้อย่างไร นะครับ การหลุดสภาวะล้มละลายเนี่ยเอ่อถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยก็กำหนดไว้สามปีนับแต่วันที่ศาลพิพากษาให้ล้มละลายจึงพ้นสภาพ แต่การจะพ้นสภาพได้นั้นเนี่ยก็ต้องให้เจ้าพนักงานคดีประกาศ เหตุผลก็คือการล้มละลายนี้ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ มันถูกประกาศขนาดนั้นเชียวเพราะฉะนั้น ถ้าจะพ้นสภาพก็ต้องมีหนังสือ ระบุออกมาให้ว่าพ้นสภาพจากราชกิจจาเช่นเดียวกัน นะครับถ้าครบสามปีแล้วเจ้าพนักงานคดียังไม่ทำท่านก็ต้องรีบแจ้ง นะครับ พอพ้นจากการล้มละลายมาแล้วเนี่ยท่านก็สามารถเป็นบุคคลธรรมดามาสามารถกลับไปทำธุรกรรมได้ นะครับแต่ถ้ากรณีที่ท่านเคยล้มมาแล้วครั้งที่หนึ่ง นะครับผ่านมาพ้นสามปีแล้วในครั้งที่หนึ่งเนี่ยท่านกลับมาเป็นคนธรรมดาท่านเกิดปัญหาล้มละลายอีก คราวนี้สภาวะล้มละลายเนี่ยมันจะขยายเป็นห้าปี นะครับแต่ถ้าเป็นกรณีทุจริตมิชอบมีความผิดอาญาในเรื่องของทุจริตมิชอบด้วยเนี่ยเวลาการล้มละลายจะขยายไปถึงสิบปี นะครับต่อไปครับ การเป็นคนล้มละลายทำงานได้ไหมเนี่ยนะครับที่จะเกี่ยวกับวินัย ในส่วนของเอกชนเนี่ยเขากำหนดว่าบุคคลล้มละลายไม่สามารถดำรงตำแหน่งในบริษัทได้ แต่หากมีความเป็นไปจริงเนี่ยเจ้าของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์หรือเจ้าพนักงานบังคับคดีได้ นะครับ ซึ่งจะอยู่ในส่วนของกรมบังคับคดี ท่านก็รายงานไป นะครับ แต่ถ้าเป็นราชการเนี่ย ปัญหามันเกิดขึ้น เพราะอะไรครับ เพราะว่ามาตรา สามสิบหก ก ไอ้ สามสิบหก ข นะครับ ข้อหก เดี๋ยวดูสไลด์ต่อไปครับ ผู้ที่จะเข้ารับราชการต้องมีสมบัติทั่วไปและไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้ ขอลักษณะต้องห้ามคือวงเล็บหกครับ เป็นบุคคลล้มละลาย หมายความว่าต่ออายุ การรับราชการท่านห้ามมิให้เป็นบุคคลล้มละลาย นะครับ และมาตราหนึ่งร้อยสิบกำหนดมาว่า กรณี ถ้าเห็นว่าท่านมีลักษณะต้องห้ามตามมาตราสามสิบหกข วงเล็บหก นะครับ ผู้บัญชาสามารถสั่งให้ท่านออกจากราชการ โดยให้รับเงินบำนาญครับ ส่วนเงินบำนาญท่านได้รับไหม ก็คงไม่ได้รับหรอกครับ เม็ดเงินเดินทางก็จะถูกส่งกลับไปที่เจ้าพนักงานบังคับคดี นะครับ เหตุผลที่ เกิดขึ้นบ่อยในช่วงนี้เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจนะครับ ช่วงนี้ฝืดเคืองนะครับ ข้าวของแพงขึ้น เม็ดเงินเราเล็กลง นะครับ ขณะที่ภาระทางเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้น นะครับ ปัญหาที่เราพบบ่อยช่วงหลังๆที่มีข้าราชการต้องถูกให้ออกจากราชการครับ ต้องบอกก่อนว่าการขาดสมบัติในเรื่องของล้มละลาย กรมมีคำสั่งแค่ให้ออกจากราชการนะครับ ไม่ใช่ไล่ออกหรือปลดออกอันเป็นความผิดวินัย เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นการให้ออก ด้วยกรณีนี้ท่านสามารถขอกลับเข้าราชการได้ นะครับ ในเรื่องของล้มละลายที่ช่วงหลังมีปัญหาเนื่องจาก คนที่ล้มแล้ว ถูกให้ออกราชการส่วนใหญ่ไม่ใช่ลูกหนี้ครับ กลับกลายเป็นผู้ค้ำประกัน นะครับ อย่างเมื่อต้นปีที่ผ่านมาก็มีการให้ออกจากราชการ นะครับ ผู้ถูกให้ออกเป็นผู้ค้ำประกันครับ ข้อเท็จจริงมันมีอยู่ว่า ผู้ค้ำประกันเนี่ยไปค้ำเพื่อน นะครับ ในการกู้ของธนาคารออมสิน นะครับ ซึ่งเพื่อนก็กู้ไปสองล้านกว่าบาท นะครับ กู้ทีละคราวทีละคราวยอดเพิ่มขึ้นนะครับ กู้ครั้งแรกจะห้าแสนและขยับไปเรื่อยจนยอดมันไปที่เกือบเกือบสองล้าน ปรากฏมีการผิดนัดชำระหนี้ก็มีการดอกเบี้ย นะครับ ติดตามหนี้หนังสือทวงถามหนี้อะไรต่างๆ ซึ่งค่าใช้จ่ายเพิ่มจนเกินสองล้านบาท ธนาคารเขาพิจารณาแล้วว่าท่านไม่สามารถชำระหนี้ไม่สามารถชำระหนี้ได้ และไม่มีทรัพย์อื่นใดที่พอจะชำระหนี้ได้ แน่นอนครับ ผู้ค้ำประกันก็เป็น ลูกหนี้รายหนึ่ง ซึ่งท่านไปเซ็นรับในสัญญาว่าถ้ากรณีมีลูกหนี้เบี้ยวหนี้ นะครับ ท่านเองก็จะเป็นผู้ที่รับผิดชอบ นะครับ เขาก็จะฟ้องผู้ค้ำด้วย ปัญหาเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าผู้ค้ำประกันคนนั้นเนี่ย วันที่ศาลนัด ไปเจอเจ้าหนี้ นะครับ เพื่อนำสืบหรือเพื่อไกล่เกลี่ยก็ตามเนี่ยท่านไปด้วยตนเองเรื่องจะจบ แต่ส่วนใหญ่ผู้ค้ำเราเองกลับไม่ไป นะครับ จะโทรหาลูกหนี้ ลูกหนี้ก็บอกว่าบอกผู้ค้ำว่าไม่ต้องไปแล้วครับ เดี๋ยวทางผมไปเคลียร์ให้ ถ้าผมเคลียร์ได้ก็จบ ไม่ไม่เกี่ยวผู้ค้ำนะ ผู้ค้ำส่วนใหญ่ก็หลงเชื่อครับ ก็ไม่ไป พอไม่ไปในในเรื่องของการพิจารณาของศาลก็ถือว่าท่านไม่ประสงค์จะชี้แจง ไปขาดนัดพิจารณา นะครับเท่ากับท่านไม่ประสงค์จะโต้แย้ง นะครับและเรื่องล้มละลายเนี่ยข้อสำคัญที่สุด บุคคลที่จะทำให้ล้มไม่ล้ม ไม่ใช่ลูกหนี้นะครับ เป็นเจ้าหนี้นะครับ ลูกหนี้กับผู้ค้ำไปเพื่อทำแผน ว่า ท่านจะบริหารจัดการหนี้อย่างไร ให้เป็นที่พึงพอใจของเจ้าหนี้ นะครับ ถ้าเจ้าหนี้เขารู้สึกว่าแผนของท่านที่นำเสนอนั้นไม่น่าพอใจ ไม่สามารถจะทำให้ ชำระหนี้ได้ตามเป้าที่เขาต้องการ นะครับ เขาก็ ประสงค์ให้ท่านล้มละลาย เพื่อใช้อำนาจของ ความเป็นเจ้าหนี้เข้าไปยึดอายัดทรัพย์ต่างๆ บริหารจัดการทรัพย์สินของท่านที่มีอยู่ทั้งหมด นะครับ กรณีผู้ค้ำรายนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ก็ไม่ได้ติดต่อศาล นะครับ ในระหว่างนั้นเนี่ย ผู้ค้ำได้ได้ถูกหักเงินเดือนไหมในการใช้หนี้ ปรากฏถูกหักทุกเดือนนะครับ เดือนละหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาททุกครั้ง ผู้ค้ำเองก็ไม่ได้โต้แย้งอะไร ก็ยินดีจะใช้หนี้ในฐานะเป็นผู้ค้ำ แต่สิ่งที่เจ้าหนี้เขาต้องการก็คือ ถ้าจะประนอมหนี้ต้องเอาเงินไปวางสองล้านกว่าบาทภายในเดือนหน้า คือเอาทั้งหมดเลยทีเดียว จะให้เวลาหนึ่งเดือน ซึ่งแน่นอนครับผู้ค้ำเองก็รับราชการเหมือนเราอะ เงินเดือนไม่ได้สูง และไม่มีเงินเก็บขนาดนั้น สุดท้ายก็กลายเป็นบุคคลล้มละลาย เมื่อเป็นบุคคลล้มละลายตามมาตราสามสิบหกกกับมาตราหนึ่งร้อยสิบที่ผมให้เห็น แล้วก็รวมถึง กฎกพบริษัทของราชการก็คือ เรื่องนี้ไม่ต้องตั้งกรรมการสอบสวน เพราะไม่ใช่เรื่องผิดวินัย นะครับ ผู้บัญชาก็จะเพียงมอบมอบอำนาจอ่ะอยากให้ส่วนอย่างเนี้ยส่วนวินัยเนี้ยโดยผมผู้ในการส่วนวินัยเนี่ยแจ้งไปยัง บุคคลล้มละลาย หรือเจ้าที่ที่ล้มละลายว่า ตอนเนี้ยศาล ได้ประกาศราชกิจจานุเบกษาและมีคำสั่งให้ท่านเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ย ท่านยอมรับว่าจริงหรือไม่ นะครับก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องจริง และปัจจุบันท่านยังเป็นบุคคลล้มละลายอยู่หรือไม่ณขณะนี้ ถ้าท่านยืนยันว่าขณะนี้ก็ยังเป็นบุคคลล้มละลายอย่างเงี้ยกรมก็ต้องมีคำสั่งให้ท่านออกจากราชการโดยไม่มีการตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยหรือกรรมการสืบสวนใดๆเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องความผิดวินัย นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านต้องพึงระวัง นะครับในการดำรงชีพความเป็นข้าราชการเพราะว่าข้าราชการเราเงินเดือนค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็หลายท่าน มีภาระครอบครัวภาระค่าใช้จ่ายสูงบางท่านมาต่างจังหวัดนะครับท่านต้องบริหารการเงินที่ดีนะครับ พยายาม จะไม่ค้ำใครได้เป็นดีที่สุด แต่ถ้าจำเป็นต้องค้ำก็ต้องมีการพูดคุยตกลงกันให้ดี นะครับ รวมถึงการค้ำประกันบุคคลอื่นเข้าทำงาน นะครับ พอท่านรับราชการแล้วเนี่ย ท่านมีโอกาสต้องค้ำประกันนะครับ ญาติเยอะอาจจะมา ขอร้องขอให้ท่านเซ็นค้ำประกัน ญาติด้วยกันหรือเพื่อนร่วมงานที่จะไปทำงานในบริษัทต่างๆ ก็ ท่านก็มีความเสี่ยง นะครับ เพราะฉะนั้นอ่านสัญญาให้ดี ว่าท่านค้ำประกันโดยมีกรอบวงเงินจำกัดความรับผิดหรือไม่ อย่างผมยกตัวอย่าง ท่านต้องเซ็นค้ำประกันเจ้าลูกน้องหรือญาติของท่านที่ทำ บริษัท Shopee นะครับ ในการขนส่งนู้นขนส่งนี้หรือทำประกัน ซึ่งมีโอกาสต้องเรียกรับเงินจากบุคคลภายนอกมาเก็บไว้ก่อนนำส่งบริษัท ท่านก็ต้องดูว่าท่านค้ำเนี่ยในนั้นเนี่ยเขาเขียน ข้อจำกัดวงเงินไหม ว่า ห้าแสน บาท หนึ่งล้านบาท หรือ แปดหมื่น บาท นะครับ ถ้าไม่เขียนจำกัดความรับผิด ก็พึงตระหนักว่าความเสียหายนั้น ถ้าลูกหนี้ทำไปเกินกว่า หนึ่งล้านบาทเมื่อไหร่ท่านก็ รับหนี้เท่านั้นเช่นเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงอาจเกิดขึ้นได้ นะครับ ในส่วนของ เรื่องล้มละลายกับวินัยก็โดยสรุปโดยย่อมีเพียงเท่านี้นะครับ ไม่ทราบว่าผู้ชม ทาง YouTube ทางระบบซูมมีข้อสงสัยประการใดไหมครับ ถ้ามีก็ยินดีสอบถามหรือจะคีย์ไมค์ในระบบก็ได้นะครับเรียนเชิญครับ
คำถามเพิ่มเติมแล้วนะครับขออนุญาตนะครับปิดกิจกรรมพี่สอนน้องในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณอภิชาติเมฆอัครกรนะครับที่มาให้ความรู้ดีๆกับพวกเราในวันนี้นะครับแล้วก็ ครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับเราก็จะกลับมาพบกันในหัวข้อเรื่องหลักเกณฑ์การย้ายพนักงานราชการกรมชลประทานครับและแนวทางการดำเนินการย้ายพนักงานราชการกรณีไม่มีกรอบอัตรากำลังครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ